อีกเรื่องหนึ่งที่พี่สังเกตหลายสวนนะชายน้อย ได้ลูกปี2ปี3อ่ะ ต้นมักจะเริ่มโทรมแล้วก็เริ่มจะฉุดเอาไม่อยู่เคยเจอไหม
ใช่ใช่ครับ
เพราะอะไรในความคิดชายน้อย
มันไว้ลูกมันในปริมาณเยอะน้ำที่ตอบสนองในระบบรากเขาก็ไม่ดีเท่าไหร่อากาศร้อนครับ พอตัดลูกไปช่วงตัดลูกสังเกตว่าใบถอดหมดแล้วครับใบถอดหมดเลยครับต้นก็หมดกำลัง
บางทีไม่ทันตัดนะพี่ไปเนี่ยบางที ลูก90วันเนี่ยเราไปดูใบมันเราสงสารต้นแล้วอะ
ใช่มันจะถอดทิ้งใบเหลืองจนเป็นก้านไม้กวาดอะครับมันฟื้นได้มันฟื้นได้ครับถ้าคนฟื้นทันนะถ้าคนฟื้นไม่ทันมันก็จะถอดยอดหรือไอ้หนักสุดก็คือโรคเข้าแล้วก็โทรมก็คือเสียต้นไปเลยอย่างนั้นนะครับ
เพราะฉะนั้นคำแนะนำของชายน้อยคือยังไงกรณีที่เราต้องการความยั่งยืนต้องการเนี่ยอย่างต้นเงี้ยพี่มองแง่ของชายน้อยนะต้นอย่างเงี้ยมันยังดูแบบสภาพสมบูรณ์แล้วก็เชื่อว่าหลังจากตัดลูกไปแล้วก็ยังดูดีเหมือนเดิมอะหลักการชายน้อยคือ
คือช่วงหลังหลัง3 ปีเนี่ยคือผมเน้นเรื่องการลดน้ำที่ตอบสนองได้ดีกว่าทั้งที่ 3-4 ปีแล้วระบบน้ำผมก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะแต่ด้วยที่เราลดน้ำตามสภาพอากาศที่มันเอื้อครับมันควรที่จะลดอย่างเงี้ยครับให้น้ำก็ไม่ได้ให้แค่ตามนาทีฮะแล้วกะเรื่องปริมาณลิตรแล้วผมเป็นคนทำทุเรียนที่ แทบจะไม่แต่งลูกอะครับพี่สังเกตเดียว
คำว่าแทบจะไม่แต่งลูกคือยังไงชายน้อย
มีเท่าไหร่ไว้เกือบหมดฮะรอให้มันร่วงเองมัน
เหรอ
รอให้มันร่วงมาอันนี้น่าจะเป็นปีที่4แล้วฮะ
ที่ชายน้อยใช้หลักการนี้
ใช่แล้วปีที่แล้วอ่ะแทบจะไม่ร่วงเลยพี่สังเกตที่เข้ามานี่เต็มไปหมดเลยครับแล้วมันทำให้เราจะมีเห็นชัดเลยว่ามันจะมีต้นที่เป็นยอดไม้กวาดแต่ผมก็ฟื้นขึ้นมาปกติแล้วครับโดยการเน้นการทำระบบดินที่เติมสารอาหารให้เข้าไปนะป้อนไปที่ปากก็คือที่ระบบรากเลยครับ ก็คือต้องทำอย่างนั้นนะครับ <laughs> เพราะว่าระบบบนต้นเนี่ยมันสูญเสียเรื่องลูกจำนวนลูกที่เขาโอเวอร์โดสเยอะมากครับมันเยอะเกินไปเยอะเยอะถึงต้นทิ้ง190 ลูก100 ลูกแต่ลูกละ2 โล2 โลครึ่ง3 โลเงี้ย เต็มไปหมดนะครับเต็มไปหมดเลยแต่ปีที่แล้วสภาพใบใหญ่กว่านี้ ใหญ่กว่านี้ดำกว่านี้ดีกว่านี้ <laughs> ด้วยที่ระบบปีที่แล้วก็เน้นที่พยายามคือระบบน้ำเหมือนกันหัวมินิบวกหัวมินิ กึ่ง
แต่ยากนะทำให้มันไม่โทรมอ่ะ
ทางยาก
เพราะว่าปีนี้นะพี่ก็ไปดูสวนที่เขาทำเนี่ยได้ลูกจริงแต่เราดูอ่ะ ต้นมันโทรมเหมือนกัน แล้ว คือคล้ายๆหลายคนอ่ะทำไปโทรมไปนะเชื่อป่ะ
ใช่ครับ
ปี4ปี5ได้ลูกโอ้ยดีใจมีลูกขายไว้ลูกเต็มต้นเลยปี6เฮ้ยต้นมันเริ่มชักงอแงปี7ตายไปบางส่วนปี8ตายไปอีก ต้องปลูกแซม
ใช่ครับเพราะผมเป็นคนที่ทำสวนนี้แทบจะไม่ปลูกแซมไม่ใช่ไม่ตายไม่ตาย แต่ไม่ปลูกแซมนะที่ก็ดูสังเกตหลุมเนี่ยที่เพิ่งปลูกนะเวลาเนี้ยคือบางหลุมก็9 ปี เพิ่งปลูกเนี่ยนี่อันนี้แปลงนี้ที่ตายที่เห็นนี่ก็น่าจะตายตั้งแต่ปีที่2แล้วผมก็ยังอยู่เหมือนเดิมมีแต่หัวน้ำอะ <laughs> ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยได้แซมแล้วมันก็ โดยถัวเฉลี่ยแล้วมันก็ตายไม่เยอะครับโทรมไม่มีโทรมแต่มันตายไม่เยอะครับถ้าไม่มีลมมาพัดให้มันล้ม
ถ้าบอกว่าถ้าจะไม่ให้มันโทรมมันตายเนี่ยปุ๋ยต้องถึงถูกไหม
ปุ๋ยต้องถึงครับปุ๋ยถึงนะครับไม่ใช่ปุ๋ยเกิน <laughs> ไม่ได้ใส่แบบตามใจชอบอีกก็ใส่อย่างเดียวนะกะใส่ว่าถึงเวลาใส่แต่ว่าเราก็ต้องสังเกตแล้วก็ใส่ในปริมาณที่ เหมาะสมในแต่ละช่วงอะครับผมมากกว่านะถ้าไม่ใส่เลยมันก็ยากครับแต่ใส่ปุ๋ยน้ำไม่ถึงมันปุ๋ยจะขึ้นไปยังไงครับในการ
เพราะฉะนั้นต้องสมดุลกันระหว่างปุ๋ยกับน้ำ
สมดุลหมดนะครับอากาศร้อนเราใส่ปุ๋ยแล้วปากใบเขาไม่เปิดระบบรากเขาก็ไม่ได้ ดูดระบบปุ๋ยมันก็ไม่ทันอีกครับ ถึงเราจะพ่นลูกกระหน่ำพ่นลูกทุกๆ7 วันแต่ว่าระบบน้ำเราไม่ตอบสนองมันก็ ปีนี้เห็นชัดนะครับชัดมากปีนี้
ครับ เห็นชัดไหมนี่นะ ยิ่งอากาศโหด
อากาศปีนี้บอกเลยว่าโหดโหดมาก
ใช่ปีนี้อากาศโหดมากเลย
ผมก็เลยปีนี้ก็เลยยืนพื้นเรื่อง การคงสภาพแปลงไว้ให้ผ่านปีนี้แล้วก็ฟื้นต้นแล้วก็ปีต่อไปก็ เน้นผลผลิตเลยครับ เพราะ